ในในการตอบปัญหารายการหนึ่งปรากฏว่ามีผู้ตอบถูกสิบคนเป็นชายสามหญิงเจ็ดในการให้รางวัลมีเพียงสามรางวัล ใช้วิธีจับสลากผู้ตอบถูก จงหาความน่าจะเป็นที่ผู้ได้รับรางวัลเป็นชายหนึ่งคน และหญิงสองคนเป็นเท่าใด อันนี้ก็สิบคนสิบคนเลือกมาสามคนนะสิบคนเลือกมาสามคนก็ต้องได้เป็นอ่า sample space ก็คือเป็นสิบเลือกสามอย่างงี้นะอ่าเป็นชายหนึ่งคน ชายก็มีกี่คนชายสามก็สามเลือกหนึ่งก็คูณกับหญิงมีเจ็ดเจ็ดก็ต้องเลือกสองนะเพราะนั้นก็จะได้เป็นสิบเลือกสามก็คือสิบคูณเก้าคูณแปดหารด้วยสามคูณสองก็ได้เป็นสาม สาม เก้า สอง สี่ แปด สาม สี่ สิบสองเพราะนั้นก็เป็นร้อยยี่สิบ sample space ก็เป็นร้อยยี่สิบส่วนอันนี้สาม สามเลือกหนึ่งก็ได้สามก็คูณกับเจ็ดเลือกสองก็คือเจ็ดคูณหกหารสองก็สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดก็คูณกับยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ตัดกันสาม หนึ่ง สาม สี่ สี่สิบก็เป็นยี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบก็ตอบยี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบ